ตำหนักองค์ชายสอง หน้าไม้มือจะมาถึงเบยจิงในไม่ช้านี้ ในตอนที่เทพเซียนหมู่บ้านวิญญาณโลหิตและเทพเซียนของตระกูลเซียวได้ร่วมมือกันใช้ความช่วยเหลือสูงสุด ในตอนนี้ผู้อาวุโสและผู้เชี่ยวชาญส่วนมากก็ออกจากเมืองหลวงไปแล้วทำให้ความแข็งแรงของเมืองหลวงในตอนนี้ไม่มีความเสถียรภาพและอ่อนแอเป็นอย่างมาก ด้วยความช่วยเหลือของอาวุธหน้าไม้สุดแสนจะทรงพลัง มันก็ง่ายดายที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นในเมืองหลวงแห่งนี้ องค์ชายสองกล่าวได้ถูกต้องแล้ว เอาละผู้อาวุโสฟางแจ้งข้อมูลเหล่านี้ให้พวกทหารหน่วยกล้าตายเริ่มแผนการได้เลย ให้พวกเขามาถึงเมืองหลวงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นายน้อยสองโปรดวางใจ ตอนนี้กลุ่มเฉาและกลุ่มเมิ่งเสี่ยวซง ซึ่งเป็นรองประธานคนแรกของเมืองเจียงหนานแห่งนี้ได้ทำงานร่วมกัน และหอดาบโลหิตจะส่งนักฆ่าระดับสวรรค์ซวนสองคน พร้อมกับนักฆ่าระดับปฐพีซวนห้าคน และนักฆ่าอื่นๆเพื่อมาสมทบกับการทำภารกิจครั้งนี้โดยตรง ฮึ หอดาบโลหิตไม่เคยส่งนักฆ่าที่เหนือกว่าระดับยู่ซวนมาให้ข้าเลย แต่อย่างไรก็ตามคราวนี้คงเป็นเพราะว่าการมีอยู่ของธนูหน้าไม้ทำให้พวกเขาส่งระดับสวรรค์ซวนและห้าปัตตภีซวนที่แข็งแกร่งออกมา แต่นี่มันก็ทำให้ข้ารู้สึกโกรธนิดๆ ธนูหน้าไม้นี้ค่อนข้างมีความสำคัญกับหอดาบโลหิต แต่ว่านี่มันก็ไม่สมเหตุสมผลที่ทำให้พวกเขามีความกล้าถึงขนาดนี้ และสิ่งพวกนี้มันไม่ควรถูกบันทึกไว้ให้สำหรับพวกเขาว่าบุรุษแห่งสวรรค์จะเป็นคนทำลายแผ่นดิน อ่า ลืมมันไปเถอะ เมื่อพวกเราได้หน้าไม้เหล่านั้นมาแล้ว หอดาบโลหิตก็ไม่มีความจำเป็นสำหรับพวกเราอีกต่อไป และสิ่งนั้นทำให้เราไม่ต้องโกรธเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้อีกต่อไป อ่า เมื่อพวกเราได้สิ่งนั้นมาเมื่อไหร่ มันจะทำให้ข้ามีโอกาสได้จัดการพี่ใหญ่และน้องสาม นี่ผู้อาวุโสฟาง มีข่าวเกี่ยวกับยูเอ๋อบ้างไหม ดูเหมือนว่าเมื่อสองสามวันมานี้จะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับนาง แม้ว่าเราจะให้คนในฉาลานี่ฉางคอยติดตาม แต่ว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย นี่มันช่างเป็นเรื่องที่แปลกจริง เอาเถอะเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ข้าไม่อยากพูดถึงมันอีกต่อไปแล้ว ด้วยความสามารถที่น้อยนิดของนาง นางไม่สามารถสร้างคลื่นลูกใหญ่ให้แก่ข้าผู้นี้ได้ แล้วช้างเต้อเฉาล่ะเป็นไงบ้าง ตลอดเวลามานี้เขาทำสิ่งใด ทำไมข้าถึงไม่เห็นเขาเลยตลอดวันมานี้ นายน้อยฉางคนนี้รู้สึกว่าจะเหมือนยุ่งๆกับอะไรบางอย่างอยู่ในวันนี้ มันดูลึกลับมากๆ และคนของตระกูลเฉิงก็ยังมาไม่ถึงเลย ข้าไม่รู้ว่าจะมีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ เอาละงั้นตอนนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนั้นก็หยุดพักไว้ชั่วคราวก่อน เมื่อธนูหน้าไม้มาถึงเราจะตัดสินใจเรื่องพวกนี้อีกทีนึง ลานบ้านตระกูลจวิน ใบสั่งยาห้าฉบับแต่ละฉบับจะมีหนึ่งร้อยอัน อ่านี่คงเป็นอันสุดท้ายแล้วสินะ เอาละข้าแพ็คอันนี้มาให้ด้วย แล้วมอเซียล่ะ เขานั่งอยู่ตรงนั้นมาสักพักหนึ่งแล้วละ มีอะไรงั้นหรือคะ และทันใดนั้นเองเมื่อพี่สะใภ้ของจวินมอเซียมาเห็นเขานอนหลับอยู่ นั่นก็ทำให้เขารู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก หือ ไอ้เจ้าบ้านี่ ใช้พวกเราอย่างกับหมูกับหมา แต่กลับมานั่งหลับอยู่ตรงนี้ ทำตัวไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวอะไรเลยงั้นหรอ นี่มันน่าโมโหจริงๆ ไร้ความรับผิดชอบเหลือเกิน และทันใดนั้นเองพี่สะใภ้ก็เตะเข้าไปให้ที่มอเซีย และทันใดนั้นเองมอเซียก็ลุกขึ้น และก็พูดพึมพำว่า ปัญหานี้มันช่างยากเย็นเสียเหลือเกิน ข้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาทั้งวันทั้งคืนแล้ว แต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆเลย นี่มันช่างน่ารำคาญเสียจริง นี่นายน้อยจวิน ไม่ทราบว่าท่านจะน้ำลายไหลตลอดขณะที่ท่านคิดมากอย่างนั้นหรือ ทันใดนั้นเองจวินมอเซียก็ได้ถึงกับสตัน อาสามดึกดื่นปานนี้แล้วท่านมาทำอะไรที่นี่งั้นหรือ ทันใดนั้นเองทั้งสองคนก็ได้หันไป และเมื่อสาวใช้กับพี่สะใภ้หันมาก็พบแต่ความว่างเปล่า จวิน จวินม่อเซีย เจ้าเจ้านายน้อยจวิน โอเคครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เนาะก็จะมั่วตรงเอ่อเรื่องระดับพลังนะ ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเทียนซวน ตี้ซวน แล้วก็ยู่ซวนนั่นมันหมายถึงระดับอะไรนะ ผมต้องขออภัยด้วยตรงนี้ เรื่องตรงนี้ด้วยจริงๆนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็คงจบกันไปเพียงเท่านี้ครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย